ผมไม่สามารถที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ ถ้าทุกคนไม่ช่วยตัวเอง การที่ผมพยายามที่จะชักจูงพยายามที่จะผลักดันท่านผู้ชมให้รีบทำให้พัฒนา เพราะผมมองเห็นว่านี่คือประโยชน์ที่พวกท่านจะได้รับ แต่การที่คนไหนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นทุกท่านจงจำไว้นะครับ ไม่มีอะไรที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้เต็มร้อยหรือทุกคนต้องประสบความสำเร็จ แต่ทุกการประสบความสำเร็จมันกลับจะมีคนที่เป็นผู้นำคนที่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้แหละครับคือคนที่จะช่วยเหลือให้ประเทศชาติและสังคมเจริญก้าวหน้าในอนาคต ถ้าวันนี้ผมสามารถที่จะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับพวกท่าน และจากหนึ่งคนจุดประกายที่ตัวผมและขยายออกไปเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน นั่นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ นั่งอยู่ริมขอบบ่อใต้ต้นยางนา อาศัยร่มเงาของต้นยางนานะครับ ในการที่จะนั่งอัดคลิป เพื่อที่จะนำเสนอผ่านทางช่อง YouTube ช่องหมอมานะนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ออกมาที่โคกหนองนา หลังจากปล่อยวัวเสร็จให้อาหารปลาเสร็จนะครับ ก็ทำการขุดขี้วัวนะครับ ที่อยู่ในคอกวัว ช่วงนี้ก็จะเร่งที่จะรื้อส่วนของคอกวัวออกก่อนนะครับ จะเอาไว้เฉพาะโครงสร้างหลังคานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการถมดินนะครับ เพราะบริเวณคอกวัวมันยังเป็นแอ่งอยู่นะครับ จะถมดินให้มันเสมอกับบริเวณที่ผมนั่งนะครับ และก็จะปรับเปลี่ยนภารกิจของโรงเรือนคอกวัวไปทำเป็นโรงเพาะขยายลูกพันธุ์ปลานะครับ นี่คือสิ่งที่วางแผนไว้ แล้วก็เดือนหน้านะครับ เดือนมีนา ถ้าได้คิวรถแบ็คโฮเข้ามานะครับ จะจ้างให้มาขุดบ่ออีก2ลูกนะครับ ที่อยู่เลยต้นมะม่วงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่กลางทุ่งนะครับ เลยสแลนเขียวๆไปนะครับ เลยต้นมะม่วงไปหน่อย จะขุดเป็นบ่ออีกสัก2ลูกนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เลี้ยงปลาแล้วก็ สำหรับอนุบาลลูกปลานะครับ ส่วนของ ที่นา ก็น่าที่จะมีประมาณ2ไร่นะครับ ก็จะยังคอนเซปต์ของคำว่าโคกหนองนาทุกประการนะครับ ส่วนที่เป็นโคกก็จะไว้สำหรับทำโรงเรือน ขยายพันธุ์ปลานะครับ แล้วส่วนที่เป็นหนองก็ไว้สำหรับกักเก็บน้ำและเลี้ยงปลานะครับ ส่วนที่เป็นนาก็ไว้สำหรับปลูกข้าว แล้วก็เลี้ยงปลาในนาข้าวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างคือคอนเซปต์ของโคกหนองนาทุกประการนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมได้วางแผนไป เดี๋ยวผมก็จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มี FC นะครับ สอบถามผมมา การที่คุณหมอมาแนะนำวิธีการทำโคกหนองนา คุณหมอมีความประสงค์อะไรแล้วก็ต้องการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในสังคมไทยนะครับ ผมเชื่อว่าคำถามนี้เป็นคำถาม ที่หลายๆท่านก็คงอยากที่จะทราบคำตอบ การที่ผมตัดสินใจที่จะทำโคกหนองนา และตัดสินใจที่จะทำเรื่องราวต่างๆเผยแพร่ออกไปผ่านทางช่อง YouTube ช่อง MANA SRICHAN นะครับ เพราะหลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้มาใช้ชีวิต อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้ทดลองทำโคกหนองนาแล้ว ผมมองเห็นว่าปรัชญานี้ มันมีความยั่งยืนจริงๆ โคกหนองนาสามารถที่จะ สร้างรายได้ สามารถที่จะเป็นหลักประกันให้กับเจ้าของได้อย่างแท้จริง แต่ทำไมโคกหนองนาในประเทศไทย ก็ยังมีส่วนที่ประสบความสำเร็จ ยังไม่มาก มันก็เลยทำให้ผมได้ ศึกษาและก็ได้สังเกต ได้ใช้ความคิด ผมมองเห็นว่าวันนี้โคกหนองนานะครับ คนที่ทำสำเร็จคือคนที่มีเงิน และคนที่ได้รับการสนับสนุน มีน้อยคนมากนะครับ ที่จะเริ่มต้นจากศูนย์หรือเริ่มต้นจากความที่ไม่พร้อมแล้วจนกระทั่งประสบความสำเร็จเพราะว่า ถ้าเราจะเห็น สิ่งต่างๆในสังคมไทย วันนี้ พี่น้องเกษตรกรเองค่อนข้างที่จะรอความช่วยเหลือจากภาครัฐ เพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุน เรื่องการขุดบ่อเรื่องระบบชลประทาน เรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาเรื่องถนนอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะมีการเลือกปฏิบัติ คนที่อยากทำแต่ไม่มีเส้นสาย ก็เกิดความท้อแท้ มองแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นอนาคต แต่หลังจากที่ผมได้ถ่ายทอดเรื่องราวของผม ที่ผมได้ยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวผมเอง ก็มีท่านผู้ชมมี FC เป็นจำนวนมากนะครับในประเทศไทยและต่างประเทศ ได้เข้ามารับชมรับฟังได้เข้ามาชื่นชม และก็ขอบคุณผมที่ได้ให้กำลังใจไป มันทำให้ผมได้ ฉุกคิดขึ้นว่า วันนี้สังคมไทยยังมีคนเป็นจำนวนมาก ที่รอความหวัง ที่รอ คนที่จะมาช่วยกระตุ้น คนที่จะมาช่วยเป็นแกนนำ เป็นขุนศึก ในการที่จะนำพาพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชน ได้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะทำโคกหนองนา และเมื่อผมมองดูแล้ววันนี้ยังมีคนที่รอความหวังอีกเป็นจำนวนมาก ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะบุกเบิกที่จะพัฒนาโคกหนองนาผมที่นี่ ให้สามารถเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนได้ และด้วยความที่ผมมีความรู้หลายๆด้าน ผมก็จะพยายามที่จะนำความรู้ของผมที่มีมาถ่ายทอดมาผสมผสานกับการทำโคกหนองนา เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกร และคนที่ได้มารับชมรับฟังคลิปเรื่องราวต่างๆที่ผมได้ถ่ายทอด จะได้เกิดความรู้จะได้เกิดแนวทางเพื่อที่จะเอาออกไปสู่การปฏิบัติ และในการที่ผมได้นำเสนอนี้ หลายๆคนก็จะ แอบกันแนะกันแหนผมว่า คนทำได้มันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอก แต่คนล้มเหลวมีมากกว่า ผมต้องขอบอกท่านผู้ชมอย่าง ตรงไปตรงมา พวกเราต้องยอมรับครับ คนที่จะประสบความสำเร็จในการทำโคกหนองนา มันคงมีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับที่คนอื่นกันแนะกันแหนแน่นอน แต่ทำไมผมรู้ทั้งรู้ว่า โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มันไม่ได้มีเยอะแยะ มันจะมีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่จะประสบความสำเร็จ แต่ผมยังดันทุลังและยืนการที่จะทำ สาเหตุก็คือ การที่จะทำโคกหนองนา ถ้าเราจะทำให้มันดีให้มันยั่งยืนให้มันเป็นเครื่องจักรทำเงิน เราต้องทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา เรื่องของพละกำลัง เรื่องของเงินทุน ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องใส่เข้าไปเต็มร้อย กว่าที่มันจะออกผลผลิตกว่าที่มันจะเริ่มสร้างเงินให้กับคนที่ทำโคกหนองนามันต้องใช้เวลานี่คือสิ่งที่ ผมเข้าใจมาโดยตลอด และเมื่อผมถ่ายทอดออกไป ผมคิดว่าท่านผู้ชม ที่ได้ติดตาม และได้คิดตามในสิ่งที่ผมพูด ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จท่านต้องทุ่มเต็มร้อย แต่ถ้าใครใส่เพียงครึ่งครึ่งกลางๆ ความสำเร็จมันก็จะยิ่งทอดเวลาออกไป ถ้าใครยิ่งเพิกเฉยยิ่งละเลยยิ่งใส่ใจมั่งไม่ใส่ใจมั่งปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆ ความล้มเหลว ก็จะเริ่มใกล้เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการคัดคนว่า คนที่ตั้งใจ คนที่ทุ่มเท คนที่ไม่ยอมแพ้ นั่นแหละครับคือคนที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการทำโคกหนองนา แล้วหลายคนก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วในการทำโคกหนองนา มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าคนสำเร็จเพียงเล็กน้อย และคนส่วนใหญ่ล้มเหลว ผมอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชน และคนที่กำลังคิดที่จะตัดสินใจทำโคกหนองนา ขอให้ท่านได้โปรดเข้าใจในสิ่งที่ผมได้นำเสนอ และได้โปรดเข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามที่จะเชิญชวน พยายามที่จะช่วยให้พวกท่านประสบความสำเร็จในการทำโคกหนองนา ผมรู้ครับว่าคนสำเร็จมันจะไม่มาก แต่ถ้าคนไหนสามารถที่จะทำสำเร็จและสามารถที่จะทำให้โคกหนองนานี้สร้างรายได้ให้ได้ คนเหล่านี้จะถือว่าเป็นแกนนำ จะถือว่าเป็นคนที่ได้ผ่านการทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ผ่านความล้มเหลวได้ผ่านความยากลำบากมาแล้ว คนเหล่านี้แหละครับ จะเป็นผู้ที่จะออกไปเผยแพร่เรื่องราวต่างๆ ของโคกหนองนาให้กับคนอื่น ได้รับรู้รับทราบ ผมไม่สามารถที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ ถ้าทุกคนไม่ช่วยตัวเอง การที่ผมพยายามที่จะชักจูงพยายามที่จะผลักดันท่านผู้ชม ให้รีบทำให้พัฒนา เพราะผมมองเห็นว่านี่คือประโยชน์ที่พวกท่านจะได้รับ แต่การที่คนไหนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ มันอยู่ที่ตัวท่านเอง ผมอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ แต่ความสำเร็จนั้นมันกลับอยู่ที่ท่านตัดสินใจเองว่าท่านจะลงมือทำแบบไหน ท่านเต็มร้อยกับมัน ท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ท่านไม่เต็มร้อย ความสำเร็จก็ห่างไกล เพราะฉะนั้นทุกท่านจงจำไว้นะครับ ไม่มีอะไรที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้เต็มร้อยหรือทุกคนต้องประสบความสำเร็จ แต่ทุกการประสบความสำเร็จมันกลับจะมีคนที่เป็นผู้นำคนที่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้แหละครับ คือคนที่จะช่วยเหลือให้ประเทศชาติและสังคมเจริญก้าวหน้าในอนาคต ถ้าวันนี้ผมสามารถที่จะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับพวกท่าน และจากหนึ่งคนจุดประกายที่ตัวผมและขยายออกไปเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน นั่นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ เพราะฉะนั้น ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้กลับมาคิดและทบทวนและมองโคกหนองนาให้ออก และมองเจตนาที่ผมได้ทำคลิปต่างๆ บอกเล่าเรื่องราวโคกหนองนาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ท่านจะเข้าใจในเจตนาที่ผมสื่อ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่าน ได้เกิดความรู้ได้เกิดการคิด และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ